สวัสดีครับ ผม Pao_Isara ในคลิปนี้คือคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกม The Division 2 แต่ว่าก่อนที่จะไปเข้าในส่วนของเนื้อเรื่องเกมภาค 2 ผมจะขอพาท่านผู้ชมย้อนกลับไปในส่วนของจุดเริ่มต้นของเกมภาคแรก เพื่อทำให้ท่านผู้ชมรู้จักและเข้าใจถึงเหตุการณ์ในโลกของ Division ได้มากขึ้น เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้นจากชายชื่อกอร์ดอนแอมเมอร์ส ซึ่งนายกอร์ดอนคนนี้เป็นนักไวรัสวิทยา และมีแนวคิดหลุดโลกที่ว่า โลกใบนี้กำลังถูกทำลายลงอย่างช้าๆด้วยฝีมือของมนุษย์ที่มีมากเกินไป และเพื่อเป็นการช่วยเหลือโลก มนุษย์จำเป็นต้องถูกลดจำนวนลง เพราะฉะนั้นกอร์ดอนจึงสร้างไวรัสตัวหนึ่งขึ้นมา เพื่อใช้มันเป็นเครื่องมือในการบรรลุเป้าหมาย โดยที่มาของไวรัสตัวนี้คือการนำเชื้อ smallpox หรือไข้ทรพิษ มาตัดต่อดัดแปลงและผสมกับเชื้อไวรัสที่มีอยู่จริงในโลกอีก 6 ชนิดทำให้ไวรัสตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นซูเปอร์ไวรัสที่สามารถฆ่าชีวิตคนและแพร่กระจายได้อย่างง่ายดายรวมถึงมีการกลายพันธุ์อยู่ตลอดเวลาทำให้ยากต่อการสร้างวัคซีนเพื่อมาต่อต้านกับไวรัสตัวนี้ เมื่อได้ไวรัสมฤตยูมาอยู่ในกำมือ ทีนี้เขาก็ต้องหาวิธีแพร่กระจายมัน โดยกอร์ดอนได้เลือกสถานที่เป็นเกาะแมนฮัตตันใจกลางกรุงนิวยอร์กในช่วงเวลาของ Black Friday หรือเทศกาลลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของฝรั่งเขา และกอร์ดอนได้นำเชื้อไวรัสไปใส่ไว้ในธนบัตรดอลลาร์สหรัฐ และนำมันไปใช้ซื้อของในห้างสรรพสินค้าช่วง Black Friday ทำให้ธนบัตรที่กลายเป็นพาหะแพร่เชื้อ ถูกส่งต่อจากมือสู่มือกันหลาย ๆ ทอดทำให้เชื้อนั้นได้ถูกแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว แผนการแพร่เชื้อของแอมเมอร์สได้ประสบความสำเร็จ และหลังจากนั้นไม่กี่วันมันก็เริ่มแสดงผล ประชาชนจำนวนมากต่างเริ่มล้มป่วยลง และในช่วงเวลาต่อมาเชื้อไวรัสตัวนี้ของแอมเมอร์สก็ได้ถูกเรียกว่า Green Poison ทางการสหรัฐเริ่มออกมาควบคุมสถานการณ์ แต่ว่ามันก็สายเกินไป พวกเขาไม่สามารถควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อได้ และมียอดผู้เสียชีวิตที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนมากเป็นประวัติการณ์มีการปิดพื้นที่สร้างเขตกักกันและกักบริเวณ จนท้ายที่สุดสถานการณ์ที่ยังแก้ไขไม่ได้ก็กลายเป็นเหตุบานปลาย ส่งผลให้เกิดการประท้วงจากประชาชนตามมาเริ่มมีการบุกปล้นร้านค้าแย่งชิงกักตุนน้ำและอาหาร และยังมีประชาชนบางส่วนที่คิดว่ารัฐบาลนั้นไม่สามารถพึ่งพาได้อีกต่อไปทำให้ประชาชนอย่างเราๆต้องดูแลตัวเอง และเกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายขึ้น ซึ่งสถานการณ์โดยรวมๆในตอนนี้มันไม่ต่างกับบ้านป่าเมืองเถื่อนที่ไร้ซึ่งกฎหมายทำให้ทางฝั่งรัฐบาลต้องงัดไพ่ตายใบสุดท้ายออกมาใช้การ ซึ่งคำสั่งที่ว่าคือคำสั่ง Directive 51 Directive 51 คืออะไร มันคือคำสั่งเรียกรวมพลของหน่วย Division หน่วย Division นั้นเปรียบเสมือนเป็นปราการด่านสุดท้ายที่ป้องกันไม่ให้ประเทศชาติล่มสลาย พวกเขาต่างเป็นทหารฝีมือดีที่อดีตเคยเข้าประจำการ ในยามปกติพวกเขาก็ใช้ชีวิตเหมือนพวกประชาชนทั่วไป แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ประเทศชาติเรียกหา พวกเขาต้องออกจากจุดนั้นมาทำหน้าที่ต่อสู้ป้องกันและฟื้นฟูประเทศชาติ จนกว่าสถานการณ์จะกลับมาเป็นปกตินั่นเอง ซึ่งผู้เล่นอย่างเราๆก็จะรับบทเป็นหนึ่งในสมาชิกของหน่วย Division ซึ่งเนื้อเรื่องจุดเริ่มต้นความเป็นมาเป็นไปโดยรวมๆมันก็จะประมาณนี้ครับ ทีนี้ในช่วงส่วนของเนื้อเรื่องภาค 2 มันจะเป็นเหตุการณ์ 7 เดือนหลังจากเกิดการระบาดครั้งแรก และเปลี่ยนสถานที่จากใจกลางกรุงนิวยอร์กมาเป็นเมืองวอชิงตันดีซี ในสถานการณ์ปัจจุบันได้มีเจ้าหน้าที่ Division กลุ่มหนึ่งที่มีตัวเราหรือผู้เล่นเป็นหนึ่งในสมาชิก ได้ตั้งแนวป้องกันพวกโจรที่บุกมาเพื่อปกป้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ แต่ว่าสถานการณ์ก็เริ่มเลวร้ายลงเมื่อระบบ Shade Network ที่เป็นระบบควบคุมอุปกรณ์ไฮเทคของหน่วย Division และระบบการสื่อสารเกิดล่มขึ้นมา รวมถึงการได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือและพิกัดที่ตั้งจากเมืองวอชิงตันดีซี แม้ว่าแนวหน้าป้องกันพวกโจรจะอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ แต่ว่าการที่เมืองวอชิงตันดีซีต้องการความช่วยเหลือก็จะปล่อยผ่านไปไม่ได้เหมือนกัน และด้วยสถานการณ์ที่บังคับทำให้เราผู้เล่นต้องล่าถอยจากแนวป้องกัน และรีบมุ่งหน้าไปสมทบกับหน่วยดิวิชั่นที่สังกัดอยู่ในเมืองวอชิงตันดีซี
Someone has to stay. We can't just leave these people here. Whatever happened, it needs to be fixed or it's all over. You go. I'll do what I can here. Go!
It's been 7 months since the outbreak. We still live in fear of the virus, the green poison. But the real danger is out there, waiting.
The base of operations is under attack. Hostile forces have breached our southern perimeter. We are in need of immediate assistance. Repeat, need immediate assistance from any nearby agents.
ในตอนนี้ในบริเวณพื้นที่ของทำเนียบขาวทั้งหมดได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นฐานบัญชาการของหน่วยดิวิชั่นของเมืองดีซีและในช่วงต้นเกมหลังจากนี้ผู้เล่นจะได้รู้จักกับตัวละครหลัก 2 คน คนแรกคือแมนนี่ออเทกาทำหน้าที่เป็นคนคอยควบคุมศูนย์บัญชาการดิวิชั่นแห่งนี้ และคนที่ 2 คือ Agent อารานีเคลโซเป็นหนึ่งในหน่วยดิวิชั่นไม่กี่คนที่ยังคงหลงเหลืออยู่ภายในเมืองดีซีโดยบทบาทของ 2 คนนี้จะคอยทำหน้าที่บัญชาการให้ข้อมูลและสนับสนุนให้กับผู้เล่น และจากนี้ไปภารกิจการกอบกู้เมืองวอชิงตันดีซีก็ได้เริ่มต้นขึ้น ในช่วงแรก ๆ เราจะต้องเดินทางไปติดต่อเพื่อผูกมิตรกับชุมชนของพลเรือน ซึ่งในเกมจะเรียกว่า Settlement และภายในเกมจะมี Settlement หลัก ๆ อยู่ 3 ที่ด้วยกัน ได้แก่ Theater Campus และ Castle ซึ่งการติดต่อกับ Settlement Theater และ Campus ก็ผ่านไปได้อย่างราบรื่น แต่ว่าในส่วนของ Settlement Castle มันได้เกิดเรื่องร้ายบางอย่างขึ้น
Mortar attack. Chemical. 7 survivors. Yes, Manny. 7 total. The sheriff just came in. Can you get these people to safety? I'm gonna go kill the bastards that did this. You're safe now. I promise.
The attack came from Jefferson Plaza. You know what to do.
Hey! Kill them all.
จากภาพที่เราเห็นก็คือ Settlement Castle ได้ถูกโจมตีด้วยอาวุธเคมี ซึ่งมีผู้รอดชีวิตเพียงแค่ 7 คนเท่านั้น และที่แย่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือสารเคมีมันได้ตกค้างเหลืออยู่ภายในพื้นที่ ส่งผลให้บริเวณพื้นที่ใน Settlement Castle ไม่สามารถอยู่อาศัยได้อีกต่อไป และในช่วงนี้ผมจะขอพูดถึงตัวร้ายและศัตรูภายในเกม ว่าศัตรูของเราเป็นใคร มีกลุ่มไหนบ้าง และมีความเป็นมาเป็นไปยังไงกันแน่ ภายในเกมจะมีศัตรูอยู่ด้วยกันหลักๆ 3 กลุ่ม ซึ่งสำหรับเกม Division จะเรียกกลุ่มเหล่านี้ว่าเป็น faction เริ่มกันจาก faction แรกกลุ่มไฮยีน่ากลุ่มไฮยีน่าเป็นการรวมกันระหว่างพวกอาชญากรและแก๊งหลายๆแก๊งเข้าด้วยกัน และด้วยสภาพบ้านเมืองในตอนนี้ที่เหมือนไร้ซึ่งกฎหมาย พวกมันก็ได้ใช้โอกาสนี้ในการแสวงหาผลประโยชน์ ยึดพื้นที่กระจายอำนาจและตั้งตัวเองเป็นใหญ่นั่นเอง faction ที่ 2 กลุ่ม Outcast แต่เดิมพวกเขาถูกต้องสงสัยว่าเป็นผู้ที่ติดเชื้อ และถูกส่งตัวเข้าไปขังภายในเขตกักกัน และแทนที่จะได้รับการช่วยเหลือ พวกเขากลับถูกทอดทิ้งอย่างไม่สนใจใยดี ส่งผลให้มันเกิดกลายเป็นความเคียดแค้นต่อทางการ จากการที่พวกเขาถูกทิ้งไว้ให้ตาย จนสุดท้ายมันก็ได้ก่อให้เกิดกลายเป็นกลุ่ม Outcast ขึ้น และ faction ที่ 3 กลุ่ม True Sons สำหรับกลุ่มนี้จะเรียกได้ว่าเป็นศัตรูหลักของเนื้อเรื่องหลักก็ว่าได้ โดยจุดเริ่มต้นของ faction นี้ก็จะมาจากนายพลแอนทวนริชเวย์แต่เดิมเขาสังกัดอยู่ในหน่วยงาน JTF ของรัฐบาล ซึ่ง JTF หรือ Joint Task Force จะเป็นหน่วยงานที่รัฐบาลจัดตั้งขึ้น เพื่อควบคุมสถานการณ์และช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจาก Green Poison ซึ่งคนในหน่วย JTF ก็จะมาจากการสนธิกำลังกันระหว่างทหารและตำรวจ ซึ่งในส่วนของนายพลริชเวย์เขาได้รับมอบหมายไปที่เกาะรูสเวลล์เพื่อทำหน้าที่ควบคุมและดูแลเขตกักกันของผู้ติดเชื้อ แต่ว่าเมื่อสถานการณ์เริ่มย่ำแย่ลง นายพลริชเวย์ได้สั่งห้ามใครออกจากเขตกักกันแถมยังปิดตายเขตกักกันอีกด้วย ส่งผลให้คนที่อยู่ภายในนั้นถูกทิ้งไว้ให้อดตาย ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็ได้ก่อเกิดเป็นกลุ่ม Outcast ตามมาในภายหลังนั่นเอง และจากการกระทำนี้ของนายพลริชเวย์มันได้ทำให้เขาถูกผู้บัญชาการของ JTF สั่งจับเข้าคุก และในช่วงนี้ก็เป็นจุดแตกหักทำให้นายพลริชเวย์ตัดสินใจทรยศ JTF เขาได้รวบรวมคนและกองกำลังจากหน่วยเดิมของเขา และตั้งกลุ่มใหม่เป็นกลุ่ม True Sons รวมถึงการแย่งชิงพื้นที่และขยายอำนาจเหมือนกับกลุ่มอื่นๆในเมืองวอชิงตันดีซีและกลุ่ม True Sons นี้เองก็เป็นผู้ที่โจมตี Settlement Castle ที่เราเพิ่งเห็นไปกันด้วย และเนื่องจากที่กลุ่ม True Sons เคยเป็นทหารของหน่วย JTF มาก่อนทำให้พวกเขามีอาวุธยุทโธปกรณ์และข้อมูลของหน่วย JTF มาด้วยทำให้พวกเขากลายเป็นศัตรูที่ทั้งหน่วย JTF และหน่วย Division ต้องเฝ้าจับตามองอยู่ตลอดเวลา และหลังจากนี้เหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงกลางเกมจนถึงปลายเกม ภารกิจที่เราได้รับกับเหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญก็จะมีตั้งแต่การไล่ล่าและล้างบางหัวหน้ากลุ่มของพวก faction อย่างกลุ่มไฮยีน่าและ Outcast การตามหาวัคซีนรักษาเชื้อ Green Poison การค้นพบว่าตัวของประธานาธิบดีสหรัฐได้ถูกจับกุมตัวไว้ หลังจากเหตุการณ์เครื่องบิน Air Force One ถูกยิงร่วงทำให้ใครๆก็ต่างคิดว่าเขาได้ตายไปแล้ว และการฟื้นฟูระบบ Shade Network ทำให้ฐานบัญชาการสามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ Division ที่กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศได้อีกครั้ง และในช่วงปลายเกม อุปสรรคเพียงหนึ่งเดียวที่คอยขวางหน่วย Division กับการฟื้นฟูเมืองวอชิงตันดีซีก็คือกลุ่ม True Sons โดยในภารกิจสุดท้ายคือภารกิจบุกโจมตีฐานที่มั่นหลักของพวก True Sons และเมื่อเราสามารถบุกเข้าไปได้ในพื้นที่ในสุดนายพลริชเวย์ก็จะออกมาสู้กับเรา เมื่อกำจัดนายพลริชเวย์ลงได้สำเร็จ มันหมายความว่าหน่วยดิวิชั่นในตอนนี้สามารถชิงเมืองวอชิงตันดีซีกลับมาได้แล้ว และการฟื้นฟูเมืองวอชิงตันดีซีก็จะไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป และจากนี้ก็จะเข้าสู่ฉากจบของเนื้อเรื่องหลัก จากภาพที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือกองกำลังปริศนาได้บุกเข้าโจมตีเมืองวอชิงตันดีซีแบบสายฟ้าแลบ ส่งผลให้ในตอนนี้พื้นที่ส่วนใหญ่ของเมืองก็ได้ตกไปอยู่ในกำมือของพวกมัน และเหตุการณ์ในฉากจบมันได้นำไปสู่การเปิดตัวกลุ่มศัตรูกลุ่มใหม่ faction ที่ 4 ของเกมกลุ่ม Black Tusk Black Tusk เป็นกลุ่มบริษัททหารรับจ้างที่ได้ทำสัญญากับรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งภายในเกมพวกเขามีอาวุธยุทโธปกรณ์และกองกำลังที่เหนือกว่า 3 faction ที่ผ่านมาทำให้พวกเขากลายเป็นศัตรูที่น่ากลัวที่สุดต่อหน่วยดิวิชั่นและในขณะเดียวกันช่วงที่ Black Tusk บุกเข้าเมือง ท่านประธานาธิบดีก็ได้หายตัวไป แต่ว่าที่น่าแปลกก็คือมันไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือขัดขืน ทำให้ทางหน่วยดิวิชั่นสงสัยว่าประธานาธิบดีอาจจะเป็นคนทรยศ และแปรพักตร์ไปเข้าร่วมกับฝ่าย Black Tusk แทน ซึ่งเรื่องราวหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวเชิญติดตามกันต่อไปครับและทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อเรื่องของเกม Division 2 ซึ่งยังเป็นแค่ในส่วนของเนื้อเรื่องหลักที่ผมได้นำมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้ฟังครับ รบกวนท่านผู้ชมกดไลค์คลิปนี้ Subscribe ช่องผม และแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม และในสุดท้ายนี้ผม Pao Isara ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ